เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ กับผมนายศักดิ์ชัยอินทิวงศ์ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาวิทยาฐานะรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาชำนาญการพิเศษสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสองขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเภทรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายอดเยี่ยมด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนหน้าที่รับผิดชอบปฏิบัติราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสองในภารกิจของกลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์กลุ่มนโยบายและแผนและมีหน้าที่กำกับดูแลติดตามและดำเนินงานของโรงเรียนในศูนย์เครือข่ายการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในเขตอำเภอพังโคนและอำเภอพรรณานิคม กับผมมีความมุ่งมั่นตั้งใจบริหารการศึกษาและพัฒนานวัตกรรมโดยตระหนักถึงความรับผิดชอบ ตรวจสอบได้ มีความสำนึกในบทบาทหน้าที่มุ่งมั่น ตั้งใจเพื่อปฏิบัติงานให้บรรลุเป้าหมาย แรงบันดาลใจมาจากวิสัยทัศน์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสองว่าไว้เป็นองค์กร คุณภาพด้านการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานด้วยนวัตกรรมกับผมในฐานะรองผู้อำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาผู้ปฏิบัติหน้าที่ สนองนโยบาย เพื่อให้นโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ ของนโยบายที่ตั้งไว้ ให้เด็กนักเรียน เก่ง ดีและมีความสุข จึงได้คิดนวัตกรรม ศักดิ์ชัยโมเดล โดยมีขั้นตอน เจ็ด ขั้นตอน ดังนี้ หนึ่ง Study ศึกษาค้นคว้าสภาพปัจจุบันปัญหาและความต้องการ สอง Analyze วิเคราะห์และประเมินความต้องการจำเป็น สาม Key Performance กำหนดค่าเป้าหมายและตัวชี้วัด สี่ Conference ประชุมสื่อสารสร้างความเข้าใจ ห้า How to ลงมือปฏิบัติให้เห็นเป็นรูปธรรม หก Attainment มีส่วนร่วมในทุกกระบวนการ และ เจ็ด Inform สรุปรายงานต่อผู้บังคับบัญชาและผู้เกี่ยวข้อง จากการดำเนินการในรูปแบบของศักดิ์ชัยโมเดล ส่งผลให้เกิดคุณภาพด้านต่างๆ ดังนี้ ผลที่เกิดต่อนักเรียน มีผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต สูงสุดในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสอง ต่อเนื่องหลายปีติดต่อกัน ได้รับรางวัลงานศิลปหัตถกรรม นักเรียนระดับชาติหลายรายการทุกปีการศึกษา ชนะเลิศกีฬาฟุตบอล การแข่งขันฟุตบอล ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สกลนครมิวคัพ ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ผลที่เกิดต่อครูผู้สอน ได้รับรางวัลผู้ฝึกสอนนักเรียน ศิลปหัตถกรรม นักเรียนระดับชาติหลายรายการทุกปีการศึกษา ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุขประเภทครูผู้สอนระดับชาติทุกปีการศึกษา ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวระดับเพชร ผลที่เกิดต่อผู้บริหารสถานศึกษา ได้รับรางวัลเหรียญทอง OBEC Award ระดับชาติจำนวนหนึ่งคน และระดับภาคจำนวนสองคน ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุขประเภทครูผู้บริหารสถานศึกษาระดับชาติทุกปีการศึกษา ผลที่เกิดต่อสถานศึกษาได้รับรางวัลโรงเรียนส่งเสริมคุณภาพระดับเพชรจากกรมอนามัยได้แก่โรงเรียนบ้านต้นผึ้งและโรงเรียนบ้านนาทอน ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยจำนวน ห้า โรงเรียน ได้รับรางวัลระดับชาติ ไอ คิว เอ Award จำนวน สาม โรงเรียน ได้รับรางวัล OBEC Award ระดับชาติ คือโรงเรียนบ้านต้นผึ้ง และเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา สอง โรงเรียน กระผมขอจบการนำเสนอผลการปฏิบัติงานเพื่อรับรางวัลเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณครับ